ดวงเฮงถูกลอตเตอรี่ มิค บรมวุฒิดวงเฮงอีกแล้วถูกลอตเตอรี่ฉ่ำ 27 ใบเผยขอพรพระพิฆเนศเรียกทรัพย์ได้มา 13 งวดติดกันแล้ว ขึ้นแท่นเป็นกูรูสายมูขั้นเทพไปแล้วสำหรับนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีมิค บรมวุฒิสามีแสนดีของเบนซ์พรชิตาต้องบอกว่าเจ้าตัวกับภรรยาเดินสายทำบุญร่วมสถานปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องและด้วยความเชื่อและความศรัทธาเจ้าตัวจึงได้เปิดเพจมูกับมิกแจกพิกัดสถานที่ไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต และต้องบอกว่าหลังจากที่มิค บรมวุฒิเดินสายเป็นกูรูทางด้านมูเตลูแล้วด้วยแรงศรัทธาบวกกับความตั้งใจพลังงานดีๆจึงบังเกิดขึ้นอยู่เสมอๆจนมีข่าวลือว่ามิกถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1รับทรัพย์จุกๆไปกว่า 60 ล้านซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่าไม่ได้ถูกรางวัลที่1แต่ถูกรางวัลอื่นแทนแต่มูลค่าไม่ได้เยอะขนาดนั้น ล่าสุดมิค บรมวุฒิได้ลงคลิปของตนเองกับความดวงดีดวงปังถูกลอตเตอรี่ฉ่ำๆกว่า 27 ใบรับเงินเป็นปึกกว่า 54,000 บาทซึ่งเจ้าตัวได้เผยเรื่องราวไว้ว่า ของงวดเมื่อวันที่ 16 มีนาที่ผ่านมาครับ ท่านให้มา 13 งวดติดๆกันเลยสาธุสาธุสาธุกับแผ่นพระพิฆเนศเรียกทรัพย์มิวคมิกดีใจที่จะได้มีเงินไปทำบุญและร่วมสร้างสถานปฏิบัติธรรมต่อไปสาธุสาธุสาธุ แฟนคลับต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันยกใหญ่